สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้พามาชม นะคะ ช่างมาติดแอร์นะคะ ช่างมาติดแอร์ ให้น้องศศินะคะ ติดแอร์ห้องพักใหม่ค่ะพี่น้อง นะคะ มาดูกันค่ะ ช่างกำลังเจาะนะคะกำลังติดนะคะ ดูห้องไปด้วยนะคะ จัดค่ะ จัดความเรียบร้อยนะคะ ยังไม่แล้วเสร็จนะคะพี่น้อง ยังไม่แล้วเสร็จค่ะ ให้เห็นแต่มุมดีๆก่อนนะคะ
แต่ว่าจะได้แล้วเนี่ย ตัดเอาก็ได้นะเพราะว่ามันยังใช้ไม่หมดหรอก ก็ต้องตัด
นี่ค่ะ ช่างกำลังทำนะคะ
แต่แต่ตรงนี้หรอ เอาเหลือหน่อยเดียว
เจาะข้างบนเรียบร้อยแล้วนะคะ
มันก็พันหน่อยเดียวเอง
อืม หมดแล้ว
มันไม่ได้พันเยอะ
เจาะข้างบนเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือเจาะคอยร้อนข้างนอก
ไประดับน้ำให้
ระดับน้ำอยู่นู่นไง
ไม่ได้
ทางโน้นแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ดึงสายยาวนะรอบนี้ เพราะว่าเจาะแล้วก็ ชนคอยร้อน เรียกคอยร้อนเนาะ ช่างแอร์นิวไลท์นะคะ แอร์นิวไลท์
ก็เราเก็บก่อน
บริการดีค่ะพี่น้อง
แกะก่อนแล้วไง เอา
ตอนนี้ก็ของก็ จัดยังไม่แล้วเสร็จค่ะ ก็วางยังไม่ลงตัวนะคะ อะดูในส่วนที่ พอลงตัวหน่อย
ไปนี่
พี่น้องว่าเบิ่งอีหยังนี่ขาดว่าใดนะคะ ไปใส่ก็ไปด้วยว่าสั่นวะ เนี่ย <laughs> สีแดงๆฟ้าแดงๆ แต่ไม่ทานนานแล้วค่ะ มันเค็มมาก อันนี้คือบริเวณ อ่า อีกด้านหนึ่งนะคะ วางตู้เสื้อผ้า อันนี้คือประตูทางเข้านะคะ ตู้โชว์ก็อยู่ ใกล้ๆประตูทางเข้านะคะ เปิดเข้ามาก็จะเจอตู้โชว์ค่ะ แล้วก็จะเป็นทางเข้ามา แล้วก็จะมี ตู้ รองเท้า ตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้เสื้อผ้ามีสองใบ แล้วก็ ตู้กับข้าว แล้วก็มีของวางข้างบนบ้าง อ่ะ เดี๋ยวให้ ลงตัวก่อนนะคะ เวลาน้องสีไลฟ์สดก็จะได้ดูอีกทีหนึ่งว่า
มีสายมีดมีดเราต้องเอามีดไปต่อค่อยห้อย
ความลงตัวของน้องสีจะเป็นแบบไหนนะคะ
อะไรนะ
มีสายมีดมันจะตัวนี้
ตอนนี้เรามาลุ้นค่ะ
ก็ต้องเอามีดไปต่อค่อยห้อยมัน
ช่างแอร์กำลัง ติดตั้งนะคะ
แม่น่ะเขาค่อยห้องข้างนอก
เออมันต้องมาใส่เบเกอร์เลยข้างในพี่เนี่ยเส้นนี้คือว่าล่างออกจากแอร์หูเนี่ย ไอ้สายสามสายเดี๋ยวจ่อเข้าแอร์
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ทีนี้ทีนี้ก็จะนอนหนาว <laughs> เปิดพัดลมเบอร์สองเองนะ สองคืน <laughs>
อันนี้สายพลาสติก
แอร์เก่งช่างแอร์เก่งมากค่ะ แล้วก็ ช่างแอร์นี้ทีมนี้ ก็ไปดูแลที่ออฟฟิศด้วยนะคะ อ้าวมีเพื่อนบ้านมาด้วยอู้พี่น้องน้องนกมาเยี่ยม ขอบคุณค่ะให้แม่นายรักถูกหวยนะลูกนะ แล้วหนูจะออกได้ไหมลูก ทำไงล่ะทีเนี้ย จับให้หน่อยตัวเองจับได้ไหมโอ้ยเขาหลงทางมา
เอายกเขา โอ้มาให้โชคให้ลาภวันนี้
เขามาให้โชคให้ลาภเดี๋ยวแม่รักซื้อหวยเลยตอนนี้
เออ
อาจับไปเดี๋ยวเขาจะวิ่งชนเดี๋ยวเขาจะวิ่งชนออกไปค่ะ
พ่อจับ น้องนกมาให้โชคพี่น้อง
ไปเลยโชคดีไปลูกไปเอาโบยออกไปอีกเอา
ไปไปโชคดี
จับมือเหรอ
ไม่ยอมไปเหรอเขาจะไปอยู่ด้วยเปล่า
เออใจโชคให้ลาภเหรอลูก
โอ้ยมาให้โชคให้ลาภเดี๋ยวจะเขียน
เออทำไมหนูไม่ไปอ่ะลูก
เดี๋ยวจะถูกหวยขอให้
อ๋อขาดความอบอุ่น
ขอให้ถูกหวยเด้อ
ไม่ยอมไป
เออ
เออ
<laughs> เออหลงทางมามาให้โชค
เอาเบเกอร์ติดตรงไหนตรงนู้นเหรอ
ป้ากำลังดูเห็นสายไฟอยู่นู่นแน่เลยเบเกอร์แอร์ สายไฟมันอยู่ข้างนอกอยู่
เอาเหรอ
ค่ะ
เห็นเห็นสายไฟ
งั้นก็เข้ามาแค่สามสาย
เบเกอร์อยู่นู่นแน่เลย
อ่ะมารอลุ้นค่ะพี่น้อง
แต่มันขึ้นหมดแล้วนั่นน่ะระวังนะ
อีกสองหู
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วนะคะใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะการเจาะแอร์ค่ะติด
ขาแอร์หกสิบเลย
ขาแอร์หกสิบเซนค่ะระหว่างขานะคะ
ตั้งแอร์นะคะ ค่ะ
พ่วงสาย
อันนี้แนะนำช่างช่างอ่าอะไรนะคะ
แอร์นิวแอร์นิวไลท์ค่ะ
อ่า แอร์นิวไลท์ค่ะ บริการอ่า เป็นกันเองนะคะพี่น้อง เจอจบครบขบวนการเลยนะคะ ล้างแอร์ล้างทั่ว
ใช้บริการได้หมดเลย
ฝากเด้อพี่น้องฝากอ่าใครสนใจติดต่อได้นะคะ ช่างแอร์ชื่ออะไรเนาะ
ช่างนัดค่ะ
ช่างนัดค่ะติดต่อได้นะคะมีเบอร์โทรด้วย ติดต่อมาทางศศิภาก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะแนะนำให้ค่ะ
อันนี้มันทุบไปแล้วไง บนไปล่าง
อ่า ช่างนัดนี่บริการ บริการน้องสีมาน่าจะได้
ทั้งขายทั้งซ่อมทั้งทุกอย่างครบวงจร
จะปีแล้วเนาะ
ดีแล้วค่ะ
นั่นเรามาล้างกัน รอบหนึ่งนี้เป็นรอบสองแล้วแล้วก็มาดูแล แอร์ที่ออฟฟิศด้วยนะคะ บริการเป็นกันเองค่ะประทับใจค่ะ ตอนนี้ หลังจาก ติดตั้งแอร์น้องสิแล้วก็จะไปดูแอร์ที่ออฟฟิศให้เจ้านายอีกนะคะพี่น้อง ฝากค่ะ มา อ่า ติดตามมาเรียกใช้เรียก หาได้นะคะ บริการค่ะเป็นกันเองนะคะ
อ๋อคือเสียงดังเลย
แอร์ New Life Service ค่ะพี่น้อง บ้านอยู่ใกล้กันนี่แหละค่ะ กับน้องศศิภานะคะ
นะไปใช้เสียงแล้วนะ
ซอยวัดพระเงินค่ะ
ไปเลยค่ะ
ช่างกำลังเจาะนะคะ ติดตั้งคอยร้อนค่ะพี่น้อง ด้านหลังนะคะ พร้อมรับบรรยากาศค่ะ
บรรยากาศดีดีเนาะ
พร้อมรับบรรยากาศ ตื่นขึ้นมาเช้าๆ
อืม
สดชื่นค่ะ
อืม
บรรยากาศข้างหลัง ได้รับลม อ่ะ มาดูข้างในค่ะพี่น้องใกล้เสร็จแล้ว
เดี๋ยวความไป
ประกอบแอร์ใกล้เสร็จแล้วนะคะ จากช่างคนสวยนะคะ ช่างครอบครัวค่ะพี่น้อง <laughs> บริษัทครอบครัวนะคะ <laughs> อันนี้มาครบค่ะ พ่อแม่ลูก <laughs>
แบบพวกทีม
เออ มีตัวเล็กด้วย มีตัวเล็กมาด้วย เดี๋ยวจะให้เปิด เปิดตัวทีหลังนะคะ ตัวเล็กจะเปิดตัวตอนปิดคลิป เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้มาเล่นกับคุณป้า คุณป้ายิ่งเหงาอยู่ ปิดแล้วค่ะ ถ้า ถ้าใครเปิดประตูนี้ก็เย็นสบายเลยนะคะ ห้องน้องสิ แต่ว่ามันไม่สามารถเปิดได้เพราะว่า เดี๋ยวเสียงออก เดี๋ยวเสียงเข้า หรือว่าฝุ่นเข้าค่ะ ยิ่งเราติดแอร์เราก็ต้อง save เรื่องของฝุ่นเนาะ ต้องทำความสะอาดอย่าง เร่งด่วนนะคะ อ่ะ มาลุ้นกันต่อค่ะ ตอนติดคอยร้อนนะคะ แอร์นะคะพี่น้อง ติดคอยร้อนค่ะ
ไหนนะยกเลยนะ
มีช่างสองคนค่ะวันนี้
เอาเอาเอา
บางวันก็มีสามคน
เดี๋ยวจับไว้ก่อน
อืม ทำไมบันไดมันโคลงเคง
อ่า ก็จะมีช่างอยู่สามคนนะคะ ลูกชายไปไหนไม่รู้
เอาขึ้นบันไดตัวนั้นเหรอ ใช่ไหม
เอาเอาว่างที่ใดตัวนี้ตัวจะเขาจะขึ้น
รู้ละรู้ละ
ขึ้นขึ้นอะไรนะ
อ่ะอ่ะยกขึ้นบันไดก่อนนะ
เอานะ
อ่ะ มารอดูอีกทีนึงนะคะ
ติด เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตั้งหลักกัน
มันต้องเอาขึ้นขาข้างเดียวก่อนหรือเปล่าป๊ามันต้องเอาขึ้นของ
สักครู่เลย ขึ้นได้ไหมล่ะ
ไม่ของหนูอ่ะ ของหนูมันอยู่ใต้ขาไงของป๊ามันได้
ก็ได้แหละถึงบอกให้เถิบบันไดออกมาข้างนอกไง
อ่ะถอยก่อนนะ
เอา
เราก็ช่วยไม่ได้
เถิบออกมาข้างนอก
ไหวไหมอ่ะต้องสองคน
จับไว้ก่อนจับไว้ก่อน
อ้าว
โอเค จับไว้ก่อนนะ
ลงสวนหมดเลย ลงมาข้างนอกหน่อย
ลุ้นลุ้นน้องจ๋าลุ้น หนู หนูคุยกับพ่อจ๋าด้วยนะลูก เนี่ยในไลฟ์สด
เออ
ร้องเพลงให้พ่อจ๋าฟังค่ะลูกร้องเพลงให้แม่แม่ป้านุชฟังด้วยนะคะ
ไม่ขึ้นมาอีกเหรอเดี๋ยวก็สุดเอื้อมขาหนึ่งที่ก็ได้ขาหนึ่งก็ไม่ถนัด มันจะสุดเอื้อม เอ้าไปไป
เดี๋ยว
อ่าได้แม่
ไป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 
โอ้ย
เดี๋ยวนะแป๊ะหนึ่ง
จับดีๆเด้อ
เดี๋ยวนะป๊าเดี๋ยวนะ อืม
ไปยัง
ไอ้โทษ
ไปยัง
เดี๋ยวนะ
ให้เราจะช่วยอะไรบ้างเนี่ย
ขึ้น ก็เบนออกมาหน่อยหนึ่งแอร์เนี่ยมันใช้
ป๊าจับนิดนึงเดี๋ยวหนูจับบันไดอีกเอาเอาเอาบันไดออกอีกนิดนึง หนูอยู่ใต้บันไดเกินแป๊บนึงค่ะ ได้ไหม
ปล่อยดูดิ เออ
อุ้ยมันเหยียบทับอันนั้นเธอเหยียบทับไอ้นั้น เหยียบทับตรงนั้นน่ะ
อืม
ไม่เป็นไรค่ะโอเคได้แล้ว
ได้
เออยี่สิออกนอกขามัน
โอเค
เอาชูได้เลยนะ
ได้แล้ว
พี่น้องดูการติดตั้ง
ขึ้นเลยนะ
อ่า
คอยร้อนนะคะ
หนึ่งสอง ขึ้น ขึ้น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 
อึบอึบโอ้ยเก่งมากโอ้ย
อ่าเอาแต่บันไดยกอีกได้ไหมเอาบันไดเข้าอีกไหม
หนึ่ง ไม่เป็นไรได้เลย
ยกขึ้นขามันนะ
อ่าหนึ่งสอง โอเค ได้แล้วค่ะ
การติดตั้งคอยร้อนของช่างนะคะ
จับไว้นะ
เรียบร้อยเอาปล่อยเลยไม่มีลงแล้ว ขึ้นขามันแล้ว อ่าแต่บันไดออกมาดีทีนี้
มาลุ้นกันต่อค่ะ
เริ่มแบบแป๊บ
กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองตากระจ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา อีกรอบกาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลองไปแล้ว <laughs> เออนะ น้องเป็ดอาบน้ำสองรอบนะคะอาบนานไม่ได้มันหนาวค่ะ <laughs> บอกว่าจะว่าจะอาบน้ำนานๆบังเอิญว่ามันหนาวนะคะพี่น้องใจเย็นๆนะคะ <laughs> เออนะคะ เสร็จแล้วพี่น้อง ช่างเก็บงานแล้วค่ะอู้ยอยู่สูงเลยนะคะคอยร้อน
ได้ จะได้ไม่ต้องเกะกะ
ไม่ต้องเกะกะ
อืม จะได้ไม่ต้องเกะกะ
เรียบร้อยนะคะ
อ้าวนี่เก็บเข้ากล่องนี่ไงลูก อ้าว นี่เอาเข้าในกล่องลูกเดี๋ยวเปิดออกมา
ไปดูข้างในกัน เก็บงานแถมค่ะ แถมเจาะค่ะ เจาะรูใส่หน้าต่างด้วยนะคะพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ ฝากค่ะ Air New Light Service นะคะพี่น้อง บริการประทับใจค่ะ นะคะ คุณช่างแอร์นะคะ อ่ะ ใส่แว่นก่อน ถ้าไม่ใส่แว่นก็มองไม่เห็น <laughs> นะคะ ขอบคุณค่ะ อ้าว สะดุดอีกแล้วนะคะ ขอบคุณช่างแอร์ค่ะ แอร์นิวไลท์นะคะ ที่มาดูแล ศศิภาพาเพลินค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนทุกท่านค่ะ ที่มาติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นะคะ